การก่อไฟในป่านะครับ มีเป็นร้อยแปดวิธี แต่วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการจุดไฟด้วยไม้ไผ่ให้ทุกคนดูนะครับ มาดูว่าผมจะสามารถที่จะก่อไฟได้ไหมจากไม้ไผ่แค่สองท่อนนี้นะครับ มา ตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว มาดูว่าการจุดไฟด้วยไม้ไผ่นั้นจะติดหรือเปล่านะครับ นี่นะ นี่คือจุดที่ผมจะขัดนะครับ วางไป ให้ทุกคนเห็นกันอย่างชัดๆ นะครับ โอเค แล้วก็ผมจะค่อยๆ สีไปเรื่อยๆ นะ โอ้ย ฝนมาแล้ว โอเค สวย เรื่อยๆ ครับ โอเค โอ้ นี่ฮะ นี่ ดูนะครับ นี่ นี่นะ ได้แล้วนะครับ โอเค ผมก็จะเขี่ยให้ลงในนี้ นี่ทุกคน เย้ ได้ผลนะครับวิธีนี้ นี่ ว้าว นี่ เป็นไงครับ การก่อไฟด้วยไม้ไผ่แค่สองท่อนนะ นี่